สวัสดีค่ะ ก็จะคุยเรื่องสมัยก่อนนะคะ สมัยเมื่อ 60 กว่าปีที่แล้วนะคะ ก็จะเรียนภาษาอังกฤษนี่ก็จะเริ่มตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่ 1ค่ะ ก็เหมือนป.6 ป.5 ป.6 นะคะป.5 แล้วป.6 ก็เท่ากับมัธยมศึกษาปีที่2สมัยก่อนนี่ค่ะ ก็จะเริ่มพอมัธยมศึกษาปีที่2นะคะ ก็จะเริ่มเรียนไอ้พวกไวยากรณ์อังกฤษเขาเรียกไวยากรณ์อังกฤษค่ะ ก็คือจะมีคำนามคำสรรพนามไอ้เหมือนภาษาไทยเรียนภาษาไทยเราสมัยก่อนคุณครูจะบอกว่าไวยากรณ์ไทยนะคะ ถ้าภาษาอังกฤษก็จะบอกว่าไวยากรณ์อังกฤษค่ะ ก็จะเป็น
อ๋อสมัยก่อนเขาเรียนอย่างนี้เหรอคะ
เรียกอย่างนั้น
อืม
อืม
นี่นะคะเป็นความรู้อย่างหนึ่งนะคะ
ก็จะเริ่ม ค่ะ ถ้าพูดผิดพลาดไปก็ขอโทษนะคะเพราะมันนานแล้ว นานแล้วหก
นี่คือการเตือนความจำของแม่นะคะเพราะว่าถ้าอายุสูงขึ้นถ้าจำได้ขนาดนี้แสดงว่าดีมากนะคะ
อืม อืม
แล้วไงต่อคะ
ทีนี้ก็จะเริ่มเรียนก็จะ มัธยมศึกษาปีที่1ก็เท่ากับป.5 นะคะพอมัธยมศึกษาปีที่2ก็เท่าป.6 ก็จะเริ่มเรียนไวยากรณ์อังกฤษ ก็จะเริ่มต้นด้วยการใช้คำนามคำสรรพนาม มีกริยาอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเริ่มต้นว่าครูนี่ต้องสอนว่า เราต้องใช้ประโยคไหนขึ้นหน้าขึ้นหลังอย่างนี้คือภาษาอังกฤษนี่เขาจะสลับกันนะคะ เขาจะสลับกันว่าบางทีก็ตัวหน้ามาอยู่กลางตัวหลังมาอยู่ ข้างหน้าอย่างเงี้ยบางทีก็อยู่กลางอย่างเงี้ยบางคนก็จะเวลาแปลนี่ก็จะแปลแบบสลับกันเนี่ยไม่ได้คุณครูก็จะต้องสอนเริ่มต้นเลยนะคะ ก็จะเริ่มต้นที่ท่องศัพท์ก่อนนะคะ อย่าง animal นี่มีตัวอะไรบ้าง animal นี่แปลว่าสัตว์นะคะ animal ก็จะหรือมดก็ได้ A N I M A L ค่ะถ้ามดหลายตัวก็จะเติมตัว S เข้าไป ค่ะสมมติว่า big เหมือนกันถ้า big big นี่ก็จะ B I G ถ้าใหญ่กว่านิดหน่อยก็จะเพิ่ม bigger ถ้าใหญ่สุดก็จะ biggest ค่ะ
อืมอันนี้เก่งมากนะคะนี่เหมือนแบบ present tense นะคะเก่งค่ะเพราะว่าคุณลูกสาวนะคะขนาดอยู่อังกฤษมานานนะคะบางทีก็ลืมพูดนะคะเพราะว่า present tense นี่เราแบบลืมไปเลยนะคะถ้าคนส่วนใหญ่แต่ว่าถ้าคุยกันจริงๆก็หมายความว่าก็ลืมจริงๆนะคะบางทีเราไม่พูดถึงเลยนะคะจะพยายามไม่พูดถึงแต่ว่าเราก็ลืมนะคะบางอย่าง
ก็ ค่ะ ก็จะ อื ม อืม อืม
present tense เนี่ยคนไทยจะลืมพูดกันนะคะ
มันก็จะมี tense มีประโยคบอกเล่าบอกประโยคคำถามอะไรอย่างเงี้ยเหมือนภาษาไทยแต่มันก็ใช้ประโยคไม่ทุกวันนี้ก็ ศัพท์ใหม่ๆก็ขึ้นมากอะหนูอย่างสมมติว่าอะไรล่ะ you go to school อย่างเงี้ย ฉันจะไปโรงเรียนอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เด็กก็จะไม่พูดเหมือนเราแต่ก่อนนะคะ ถ้าสมมติว่า ประโยคนี้มันจะต้องมีประโยคบอกเล่าประโยคคำถามมันต้องใช้ไม่เหมือนกันเลยว่าจะเอาตัวไหนเข้าตัวไหนออกอะไรใช้ตัวไหนเป็นคำนามคำสรรพนามเนี่ยนะมันก็ลึกซึ้งเหมือนกันกับประเทศไวยากรณ์ไทยภาษาไทยเลยหนูทุกวันนี้เขาเรียกภาษาไทยนะคะแต่ก่อนนี้เขาจะเรียกภาษาไทยเนี่ยเขาจะเขียนว่าวันนี้ชั่วโมงนี้จะต้องเรียนไวยากรณ์ไทยนะคะไวยากรณ์ไทยนี่ก็จะเหมือน ภาษาไทยของพวกหนูทุกวันนี้นะคะภาษาไทยนี่จะเริ่มบ่ายโมงนะคะบ่ายโมงตอนนี้ คุณแม่นี่ก็จะมีเพื่อนชื่อแอดชื่อสุนทรียานะคะเมื่อก่อนอย่าว่าพูดมากนะคะ คุณครูก็จะสอนไวยากรณ์ไทยคือภาษาไทยก็จะเริ่มต้นด้วย ตัวกอตัววอตัวอะไรอย่างนี้ไปจนถึง ตัวยอน่ะหนูแต่นี่เพื่อน เพื่อนป้านี่เขาก็จะขึ้นมาแล้วเขาจะหลับที่โต๊ะนะคะแต่ก่อนก็จะมีเพื่อนนักเรียนเรียนรวมกันนะคะก็เรียก สายสามัญนะฮะก็เรียนรวมกัน เขาจะเรียกโรงเรียนวิสามัญสมัยก่อนเป็นกรมของกรมสามัญศึกษานะคะเรียนผู้หญิงผู้ชายปนกันนะคะ คุณครูก็จะเห็นคุณครูชื่อคุณครูสุจิตทองศรีไม่ทราบว่าท่านมีอายุอยู่ไหมก็ไม่ทราบนะคะก็กราบไหว้ถึงท่านทุกปีเขาระยะนี้ก็คงจะ90กว่าแล้วล่ะ80กว่า90กว่า ก็ท่านจะเขียนไปแล้วท่านก็จะเคาะกระดานว่าแม่สุนทรียานี่ตัวอะไรว่างี้แม่สุนทรียานี่คือเพื่อนแม่นี่นะเพื่อนป้าเขาจะมองหน้ามองหลังคือเขานอนหลับเนี่ยค่ะชั่วโมงบ่ายเขาก็ลุกขึ้นเขาบอกต้วยค่ะตัวคือตัวตัวแล้วก็ ไม้หันอากาศแล้วก็วอตรงนี้นะคะแล้วท่านก็ขีดไปมันก็เป็นตัวยอใช่ไหมคะทีนี้เพื่อนไม่ได้ฟังว่าท่าน อธิบายยังไงคือท่านอธิบายมากแล้วบางเพื่อนถ้าคนไหนไม่ฟังก็จะไม่ทราบว่าตัวอะไรใช่ไหมคะมันเป็นอย่างนั้น คือเมื่อก่อนเนี่ยโอ้ต้องนับถือเลยค่ะหนูว่าคุณครูแต่ก่อนนี่จะต้อง เดินจ้ำจี้จ้ำไชเลยนะคุณครูเดินผ่านนี่เราก็จะกลัวจนตัวสั่นนะหนูบางทีอาจจะขอโทษนะคะอาจจะฉี่ไหลอย่างนี้กลัวมากแบบแต่ท่านก็ไม่ทำอะไรนะท่านจะเวลาชั่วโมงอะไรท่านก็จะเดินทุกทุกโต๊ะเลยนะหนู
อืม
แล้วผู้หญิงผู้ชายก็นั่งสลับกันก็จะ
รุ่นลูกก็ต้องแบบว่าช็อกกระเด็นค่ะแม่ช็อกช็อก้ช็อกค่ะกระเด็นใส่หน้านะคะ
โอ เออบางทีก็เอาแปรง
คนที่ไม่ตั้งใจเรียนช็อกแล้วก็แปรงลอยเขาเรียกว่าแปรงลอย
อืม อืม
<laughs> กระดานดำนะคะสมัยก่อน
แต่คนแต่ก่อนนี้ก็รักเคารพคุณครูมากนะหนูเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ตั้งใจเรียนคือถ้าสมมติว่าสอบตกนะคะก็ต้องเรียนอีกปีหน้าอีกเป็นปีนะคะไม่ใช่ทุกวันนี้ทุกวันนี้ต้องมี เนี่ย
ต้องซ่อมค่ะต้องซ่อมค่ะ
ต้องซ่อมแต่ก่อนนี้ไม่ได้ถ้าไม่ผ่า
ต้องซ้ำชั้นค่ะเดี๋ยวนี้เขามีซ่อมให้ค่ะเพราะว่าแก้ได้เรียนสบายค่ะก็ไม่สบายนะคะแต่ว่าก็มีซ่อมก็ต้อง
เรียนสบาย แต่ก่อนนี้ต้องสอบผ่าน50%ถึงจะได้ต้องรวมทุกวิชา
เรียนใหม่ ค่ะ โอเคค่ะวันนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะแม่จะแม่ยังไงคะจบเรื่องยังคะวันนี้
ก็ถ้าพูดไปมากมันก็หลายเรื่องอะนะภาษาอังกฤษมันก็จะมี ประโยคบอกเล่าประโยคคำถามแล้วก็ การเติมประโยคอะไรที่มันจะคล้องจองกันก็เหมือนคล้ายๆภาษาไทยแต่เราต้องจำให้แม่น
ลูกสาวนะคะเมื่อก่อนพี่จุ๋มนะคะจะเป็นคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยนะคะตอนนี้มัน
แต่ชอบภาษาไทย
ค่ะแต่เป็นคนที่เก่งภาษาไทยนะคะภาษาไทยจะเป็นเอกนะคะสมัยก่อนนี่
อืม กราบกอง
ค่ะสมัยก่อนนี่กราบก่อนนะคะสมัยก่อนพี่จุ๋มจะเอกภาษาไทยนะคะ แล้วก็ค่ะเอกพละนะคะแล้วก็เอกวิทยาศาสตร์นะภาษานะคะจำไม่ได้แล้วนะคะแต่ว่าภาษาอังกฤษนะคะขอเป็นเลขหนึ่งตลอดนะคะเพราะว่า
ที่โรงเรียนสุระ ไม่เรียน
แม่ก็จะถามตลอดขอผ่านอย่างเดียวนะคะไม่ขอเป็นเกรดสี่นะคะแต่ว่าทุกวันนี้นะคะอยู่ประเทศอังกฤษนะคะก็คือเป็นช่างใหญ่นะคะที่ UK นะคะก็สอบผ่านหมดทุกอย่างก็คือเราก็เรียนรู้นะคะใช่ไหมแม่เมื่อก่อนตอนนี้แม่ก็แบบว่าตกตะลึงนะคะสมัยก่อนนี่แม่ก็แบบว่าช็อกเหมือนกันเพราะว่าลูกทำไมลูกสาวเก่งจังเลยเดี๋ยวนี้เพราะว่าความรู้นะคะเราต้องหาได้ทุกวันนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ขยันเราก็ไม่รู้นะคะ
อ่า ประโยคมันแบบนี่มันก็ศัพท์มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยเหมือนกัน
อืม โอเคนะคะวันนี้ก็เบาๆเนาะเบาๆใช่ไหมได้ความรู้นะคะนิดหน่อยจากเรื่องเก่าๆนะคะของแม่นะคะ
เอาเอาเอา อืมก็
การเรียนการใช้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
อืม ประโยค
ประโยคนะคะแล้วก็การใช้ สมัยก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรแม่บอกว่าเรียน
ไวยากรณ์อังกฤษ
ไวยากรณ์อังกฤษนี่เป็นศัพท์ที่ไม่รู้มาก่อนเลยนะคะเพราะว่าพี่จุ๋มก็จะอยู่ประเทศต่างประเทศนะคะอยู่มาเกือบ30ปีแล้วนะคะก็บางอย่างนะคะ
อืม อืม
เขียนภาษาไทยตอนนี้พี่จุ๋มแบบงงนะคะเพราะว่าไม่ได้เขียนภาษาไทยเขียนแต่ภาษาอังกฤษ
อันนี้ที่แม่พูดเรื่องมันผ่านมา60 กว่าปี
นี่60 10กว่าปีแล้วนะคะ
หกสิบ
60นะคะถ้าพูดอะไร
หก 63 ปี
63ปีถ้าพูดอะไรแบบว่าไม่เข้าไม่ถูกต้องหรือว่าไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่สมควรก็ขอความ
ไม่ถูกต้อง อืมถ้าผิดพลาด
ผิดพลาดนะคะก็
เออไม่ไม่เดี๋ยวแม่จะบอกประโยคเขาอีกขอพูดเรื่องที่ท่องจำเมื่อก่อนอยู่นะ
ขออภัยก่อนขออภัยนะถ้าผิดพลาดนะคะ
ขออภัยก่อนนะคะที่สมมุติว่าคุณครูก็จะให้ท่องจำว่าอะไรที่มันเปลี่ยน y เป็น i และเติม er ในขั้นกว่าและ est ในขั้นสุด ที่ป้าเคยพูดบอกว่า big นี่ก็แปลว่าใหญ่ใช่ไหมคะถ้า big big มากกว่านี้ใหญ่กว่านี้ก็ต้องเปลี่ยน y นะคะเปลี่ยนตัว y เป็น
แล้วบิ๊กซีอ่ะ
big C ไม่ต้อง
<laughs> บิ๊กซีบิ๊กซีซูเปอร์มาร์เก็ตไม่เกี่ยวนะคะ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยว อันนี้ประโยคที่มันเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม er ในขั้นกว่าและ est ในขั้นสุด ในขั้นสุดหมายความว่าใหญ่สุดไงหนู เออถ้าเราเปลี่ยน
อืม
y เป็น i คือ bigger ใช่ไหม bigger ก็เปลี่ยนตัว y แล้วก็เติมเปลี่ยน y เป็น i เติม er ในขั้นกว่า แล้วก็เปลี่ยน est ในขั้นสุดทุกประโยค
อืมเก่งมากนะคะแม่เพราะว่าตอนนั้นจำได้นะคะตอนพี่จุ๋มสมัยเด็กๆเนี่ย
ไม่ว่า คือความจำ
จะภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งแม่ก็จะ push มากเลยนะคะภาษาอังกฤษพี่จุ๋มนะแต่ว่าก็ผ่านมาได้นะคะผ่านมาได้นะคะคือผ่านนะคะให้ผ่านอย่างเดียวนะคะจะได้ไม่ต้องซ่อมนะคะโอเคนะคะวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้เนาะแม่ก็
ค่ะค่ะค่ะเอาไว้วันหลังค่ะ
ฝากแม่ก็ say goodbye แฟนคลับของจุ๋มหน่อยนะคะแล้ว see you next clip
บอกว่า ขอบคุณมากค่ะถ้าอยากฟังคลิปต่อไปก็ไม่ทราบว่าใครจะสนใจไหมนะคะเพราะว่าก็ได้ความรู้นะคะได้ความรู้ไว้
ค่ะ ความรู้เก่าๆหก
ความรู้เก่าๆจะได้บอกลูกหลานนะคะ
ค่ะ ตอน
ประโยคเปลี่ยน
ใครชอบก็บอกว่ากดไลค์สิแม่กดไลค์บอกกดไลค์
ค่ะ ค่ะ บอกกดไลค์ด้วยค่ะ
กด subscribe กด subscribe
ค่ะ
กด subscribe นะคะ คุณแม่ยังไม่เข้าใจตรงนี้เพราะ
ค่ะ
YouTube นะคะ โอเคนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่แฟนแฟนคลับบ๊ายบาย
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย